สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga Daily เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาชวนคุยแล้วก็สรุปเนื้อหาของการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ 266 ชื่อตอนว่า Make a Vision a Reality หรือชื่อภาษาไทยก็คือภาพอนาคตที่กลายเป็นจริง เนื้อหาในตอนนี้ก็กำลังสนุก แล้วก็เข้มข้นแบบสุดๆ กับการต่อสู้ระหว่างทาเคมิจิและไมกี้นะครับที่น่าจะใกล้ถึงบทสรุปแล้วและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องเลยอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับความเดิมในตอนที่แล้วเนื้อเรื่องได้ย้อนไปถึงในช่วงเวลาที่ไมกี้ได้พบกับคิซากิแล้วเราก็จะได้เห็นความคิดของไมกี้ในช่วงเวลานั้นที่ได้ทำการตัดสินใจต่างๆเพื่อที่จะทำให้แก๊งโตเกียวมันจิไคเป็นแก๊งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นและต้องทำการตัดสินใจหลายๆอย่างที่เรียกได้ว่าขัดแย้งกับแนวทางของเพื่อนๆและการสารภาพของไมกี้ว่าภายในร่างกายและจิตใจของตัวเองนั้นมีแรงกระตุ้นด้านมืดบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้และต้องการใครสักคนที่จะชี้นำให้กับตัวเองเมื่อต้องตกอยู่ในสภาพนั้นซึ่งคนที่ไมกี้เลือกในตอนนั้นก็คือคิซากิแรงกระตุ้นด้านมืดที่คิดว่าไม่มีทางจะควบคุมมันได้และต้องปลดปล่อยมันออกมาด้วยความรุนแรงเพื่อที่จะทำลายทุกอย่าง กลับกลายเป็นว่าพลังด้านมืดนี้ถูกทำให้สลายไปได้ด้วยเพื่อนใหม่ของเขาอีกคนหนึ่งฮานางากิทาเคมิจิและเรื่องราวของตอนที่ 266 ก็เปิดฉากขึ้นโดยเราจะยังคงอยู่ในความคิดของไมกี้ที่นึกย้อนไปถึงวันแรกที่เขาได้พบกับทาเคมิจิ ทาเคมิจินะครับยืนหยัดต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งกว่าอย่างคิโยมาสะแม้ว่าตัวเองจะถูกอัดไปมากเท่าไหร่ก็ยังคงลุกขึ้นมาความดื้อรั้นในการที่จะไม่ยอมแพ้ดูไม่เหมือนกับการต่อสู้ของเด็กมัธยมธรรมดาทั่วไปจนไมกี้ที่เจอทาเคมิจิเป็นครั้งแรกก็ยังรู้สึกได้ว่าทาเคมิจิเหมือนกับไม่ใช่เด็กมัธยมธรรมดาทั่วไปในความคิดของไมกี้ฮานางากิทาเคมิจิคือผู้ชายที่ไม่ได้มีความเก่งกาจแล้วก็แข็งแกร่งอะไรเลยแต่ตัวเขานั้นมักจะยืนหยัดเผชิญหน้าไม่ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจะเป็นอะไรถึงแม้ว่าทาเคมิจิจะต้องพ่ายแพ้สักกี่ครั้งหรือจะต้องร้องไห้ออกมา แต่ทุกครั้งทาเคมิจิก็จะยืนหยัดลุกขึ้นมาเสมอ แล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ที่ทาเคมิจิคนนี้มักจะมาปรากฏตัวอยู่ในส่วนลึกจิตใจของไมกี้เสมอๆแต่ว่าทั้งๆที่เป็นแบบนั้นแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ไมกี้ไม่เข้าใจนั่นก็คือทำไมทาเคมิจิ ถึงได้แล้วความคิดของไมกี้ก็ขาดตอนอยู่เพียงแค่นี้เรื่องราวก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันหลังจากที่ไมกี้เข้าสู่ด้านมืดเต็มตัวเขาได้จัดการผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้น โดยไม่เกี่ยงว่าจะเป็นฝ่ายไหน ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรูทุกคนถูกไมกี้จัดการจนหมด ท่ามกลางผู้คนที่ถูกอัดจนสลบ ยังมีคนคนหนึ่งยืนขึ้นมาได้ ไมกี้ที่เห็นว่ายังมีคนลุกขึ้นมาได้ ก็หันกลับมามอง แล้วก็พบว่าคนที่ลุกขึ้นมา ก็คือทาเคมิจิที่ในตอนนี้ตัวเขานั้นนะครับ ร่างกายบอบช้ำจากการต่อสู้เป็นอย่างมาก แค่จะยืนทรงตัวง่ายๆ ก็ยังทำไม่ได้เลย แต่ทาเคมิจิก็ยังคงไม่ยอมแพ้ แววตาของเขายังคงจ้องเขม็งตรงมาที่ไมกี้ ไมกี้ไม่ได้รู้สึกแปลกใจเลยที่ทาเคมิจิจะสามารถลุกขึ้นมาได้ เพราะในอดีตทาเคมิจิก็ทำแบบนี้มาตลอด แล้วไมกี้ก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า นายลุกขึ้นมาทำไม ด้วยร่างกายแบบนั้น นายคิดจริงๆเหรอว่าจะสามารถเอาชนะฉันได้ ทาเคมิจิที่ได้ฟังก็เงียบไปพักหนึ่งเหมือนกับนึกอะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็ตอบกลับไปว่า ฉันได้ให้สัญญากับตัวนายในอนาคตไว้ ไมกี้ที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับตาเบิกโพลงขึ้นมาด้วยความแปลกใจ ว่าตัวเองในอนาคตจะเป็นฝ่ายพูดขอร้องแบบนี้กับทาเคมิจิจริงๆอย่างนั้นหรือ ทาเคมิจิพูดต่อไปว่า ฉันได้ให้สัญญากับบาจิคุงไว้ที่รับฝากอนาคตของแก๊งโตเกียวมันจิไครวมกระทั่งถึงตัวนายด้วย ฉันได้ให้สัญญาไว้กับดาเก้นที่จะต้องช่วยนายให้ได้ เพราะแบบนั้นยังไงล่ะ ฉันถึงแพ้ไม่ได้ ทาเคมิจิกัดฟันพร้อมกับที่กำหมัดพุ่งเข้าไปหาไมกี้อย่างรวดเร็ว แต่ด้วยฝีมือที่ห่างชั้นกันมากของทั้งสองคน ไมกี้ใช้จังหวะเตะสวนจนทาเคมิจิกระเด็นออกไปไกล ความรุนแรงจากการโจมตีครั้งนี้ทำให้ทาเคมิจิที่นอนแผ่หลาอยู่ รู้ได้เลยในทันทีว่าถ้าเขาโดนการโจมตีที่รุนแรงแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เขาเองจะต้องตายแน่ๆ ทาเคมิจินึกย้อนถึงวันที่เขาได้พูดคุยกับฮินะบนดาดฟ้า วันที่เขาได้พูดตะโกนความในใจออกมา ว่าที่จริงแล้วเขากลัวมาก แล้วก็อยากจะหนีไปจากตรงนี้ซะ และตั้งแต่วันนั้นทาเคมิจิก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดไปแล้ว ว่าเขาเองได้โยนความกลัวทั้งหมดทิ้งไปแล้ว ทาเคมิจิพยายามฝืนตัวลุกขึ้นมาอีกครั้ง จนไมกี้เองก็ยังไม่อยากจะเชื่อสายตา ว่ามีคนที่ยังยืนอยู่ได้หลังจากที่โดนลูกเตะเต็มแรงของเขาเข้าไปหลายครั้ง ทาเคมิจิพุ่งตรงไปอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกับที่นึกถึงวันเวลาเก่าๆ ที่เขาได้เจอกับไมกี้ในโลกอนาคต ทาเคมิจิได้เห็นไมกี้ในหลากหลายรูปแบบตามแต่อนาคตที่เขาพยายามแก้ไข แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันทุกครั้ง นั่นก็คือไมกี้ทุกคนจะดูเงียบเหงาแล้วก็เศร้าสร้อย โดดเดี่ยว สีหน้าและก็แววตาเต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่มีเลยซึ่งความสดใสแบบสมัยในอดีต ทาเคมิจิคิดต่อไปว่า ฉันสามารถช่วยนายได้ ฉันเองได้เห็นอนาคตมากมาย ได้เห็นผู้คนต้องตาย ทั้งอัตคุง ฮินะ จิฟุยุ นาโอโตะ อิซานะ คิซากิ ได้เห็นตัวนายที่ต้องการจะจบชีวิตตัวเองลงต่อหน้าต่อตา ได้รับรู้ว่านายต้องเศร้าเสียใจ โดดเดี่ยวมากมายขนาดไหน จนถึงวันที่นายบอกกับฉัน ให้ช่วยเหลือตัวนายด้วย แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ทาเคมิจิพูดขึ้นมาด้วยสีหน้าแววตาที่แน่วแน่ จ้องตรงเขม็งไปที่ไมกี้ มีเพียงแค่ฉันเพียงคนเดียว ที่สามารถช่วยนายได้ออกจากตรงนี้ ทาเคมิจิยังคงยืนยันคำตอบเดิมของเขาต่อไมกี้ ทาเคมิจิกระโจนไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็โดนไมกี้เตะสวนกลับมาจนกระเด็นออกมาอีก ไม่ว่าจะลุกขึ้นมากี่ครั้ง พยายามจู่โจมยังไง ก็ไม่สามารถเข้าถึงตัวไมกี้ได้เลย ในที่สุดร่างกายของทาเคมิจิก็บาดเจ็บแล้วก็บอบช้ำเป็นอย่างมาก ไมกี้ที่เห็นว่าทาเคมิจิยังคงลุกขึ้นมาได้อยู่ก็พูดขึ้นมา ครั้งนี้นายได้ตายจริงๆแน่ ทาเคมิจิยังคงฝืนลุกขึ้นมาอีก แต่ว่าในครั้งนี้ร่างกายของทาเคมิจิถึงขีดสุดแล้ว สายตาเริ่มพร่ามัว หูก็เริ่มไม่ได้ยินเสียงแล้ว แต่ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ ที่จะต้องช่วยไมกี้ให้ได้ ทาเคมิจิพุ่งออกไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ทันใดนั้นทาเคมิจิก็เหมือนกับเห็นภาพบางอย่างปรากฏขึ้น เป็นภาพของไมกี้เตะเข้ามาที่หัวของเขาอย่างจัง จนตัวเองต้องกระเด็นออกไป พอทาเคมิจิได้สติว่าสิ่งที่เห็นเมื่อกี้เป็นภาพนิมิตจากอนาคต ไมกี้ก็มาอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ยังไม่ทันที่จะได้ตั้งตัวดี ลูกเตะอันหนักหน่วง ถูกเตะเข้าไปที่หัวอย่างจัง เหมือนกับภาพนิมิตที่เห็นเมื่อสักครู่ ในขณะที่สติทั้งหมดของทาเคมิจิกำลังเลือนลาง ทาเคมิจิก็คิดขึ้นมาในใจว่า ตอนนี้ล่ะ และเรื่องราวของตอนที่ 266 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เนื้อหาในตอนนี้ก็กำลังสนุกมากๆเลยนะครับ กับความมุ่งมั่นพยายามของทาเคมิจิ ที่จะต้องช่วยเหลือไมกี้ให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ถ้าเราลองไปคิดดูดีๆแล้ว การกระทำของทาเคมิจิ มันไม่ใช่แค่เพื่อตัวของเขาเอง แต่เหมือนกับว่าในตอนนี้ทาเคมิจิ แบกรับความหวังและคำสัญญาของเพื่อนๆหลายๆคน ที่ต้องการจะช่วยเหลือไมกี้ให้ได้ ทุกคนนะครับ ต่างก็พยายามที่จะทำเพื่อเพื่อน ทาเคมิจิที่เป็นผู้เหลือรอดอยู่ ก็เลยรับสานต่อสิ่งนี้ ต้องทำมันให้สำเร็จ ในตอนนี้นะครับ ต่อให้คนที่ยืนอยู่ต่อหน้าไมกี้ ไม่ใช่ทาเคมิจิ แต่เป็นดาเก้น บาจิ หรือว่าใครคนอื่นๆ ผมก็คิดว่าทั้งหมดก็ต้องทำแบบทาเคมิจิแน่นอน คือต้องช่วยไมกี้ให้ได้ การต่อสู้ระหว่างไมกี้และทาเคมิจิ ที่น่าจะใกล้ถึงจุดตัดสินแล้ว ดูจากการที่ทาเคมิจิสามารถเห็นอนาคต และในตอนสุดท้ายที่เหมือนกับว่ามีแค่จังหวะนี้เท่านั้นที่จะพลิกสถานการณ์ได้ ซึ่งเรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไง เราก็ต้องมาดูกัน แล้วก็มาให้กำลังใจทาเคมิจิกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่อยู่ฟังจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ